สวัสดีครับกับชาวสะบัดข้อมือทุกท่านกับผลงานของน้องๆนางเอก AV ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันครับกับ 5 หนังเด็ดที่คนหามาดูกันมากที่สุดในเดือนพฤษภาคม รหัสแรกกับ ABW-087 จากค่าย Prestige เรื่องนี้นะครับแนวแฟนโดนข่มขืนซ้ำๆจนเธอติดใจกับน้องเรมุ ซุซุโมริ เรื่องนี้นะครับเธอรับบทเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งซึ่งเธอก็มีแฟนหนุ่มนะครับซึ่งคบกันมาเป็นปีโดยเธอกับแฟนหนุ่มก็รักใคร่กันเป็นอย่างดีนะครับ แต่แล้วกลับมีเหตุการณ์ต้องทำให้เรมุจังพลาดท่าโดนเพื่อนชายในร้านสะดวกซื้อจับซ้ำจนได้ แถมยังแอบแบล็กเมย์เธอเอาไว้เพื่อมีอะไรกับเธอในครั้งต่อๆไปเรมุจังนะครับต้องโดนจัดหนักจัดเต็มทั้งของเล่นดิวโดไข่สัตว์และอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว จัดให้เธอเสียวถึงใจฟินกันไม่หยุดหย่อนแม้เธอจะไม่ค่อยเต็มใจแต่โดนบ่อยๆก็เสียวได้เหมือนกัน ทำให้เรมุจังค่อยๆเพลิดเพลินกับเซ็กที่เพื่อนชายในร้านสะดวกซื้อมอบให้ อีกทั้งเขายังพาพรรคพวกมาทำให้เรมุจังเสียวหนักขึ้นอย่างทวีคูณจนกระทั่งวันครบรอบที่คบกันกับแฟนหนุ่มนะครับแม้ในห้องจะจัดงานต้อนรับแต่เมื่อแฟนหนุ่มเปิดประตูเข้ามานะครับก็ต้องช็อกกับภาพที่อยู่ตรงหน้าเรมุจังนะครับโดนซอยซ้ำอย่างหนักหน่วงอีกทั้งเขายังโดนจับให้ดูเธอซ้ำต่อหน้าต่อตาอีกด้วย รหัสที่ 2 IPX-660 จากค่าย Idea Pocket จับตั้มโจรขโมยของในร้านสะดวกซื้อ ผลงานใหม่จากน้อง KanaMomonogi คณะจังรับบทเป็นนักเรียนม.ปลายวันหนึ่งเธอเกิดนึกสนุกแอบเนียนขโมยของในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเธอออกมาได้ไม่มีใครเห็น ทำให้เธอเริ่มทำบ่อยครั้งจนกระทั่งวันหนึ่งเธอถูกพนักงานในร้านจับจนได้ เขาพาเธอไปหลังร้านเพื่อสอบสวนและจะแจ้งความแต่เธอก็พยายามต่อรองไม่ให้แจ้งตำรวจและพนักงานนะครับก็นึกบางอย่างได้เพื่อมาเป็นการแลกเปลี่ยนเขาให้เธอถอดชุดชั้นในไปจนถึงเสื้อผ้าและคณะจังนะครับคิดว่าก็คงจะจบแค่นี้แต่หารู้ไหมว่าพนักงานคนนี้นะครับเล็งไว้มากกว่าที่เธอคิดเขาพุ่งประชิดแล้วรุกเข้าใส่ในทันทีทันใดให้เธอบวบแล้วจัดหนักเข้าใส่เธออย่างไม่ยั้งเพื่อเป็นการทำโทษเธอหลังจากเสร็จภารกิจนะครับพนักงานก็กลับไปที่หน้าร้านเพื่อขายของต่อครับปล่อยให้คณะจังนะครับนอนหลับอยู่หลังร้าน และในตอนนั้นเองที่ผู้จัดการกลับมาเพื่อเข้าออฟฟิศโดยเขานะครับเข้าไปเจอกับคณะที่นอนเปลือยอยู่ และด้วยความเป็นห่วงนะครับเลยพาเธอไปที่ออฟฟิศของสำนักงานและผู้จัดการร้านนะครับก็เอาอะไรให้เธอทาน โดยรูปร่างหน้าตาที่สะสวยนะครับ ทำให้ผู้จัดการเริ่มใจคอไม่ดีซะแล้ว ฮอร์โมนพุ่งพล่านเขาเลยจัดเธอต่ออย่างถึงใจเลยทีเดียวครับ รหัสที่ 3 นะครับ PRED 305 ผลงานจากค่ายพรีเมียม รวม 3 ดาราสาวสวยในหนึ่งเรื่องกับน้องไอกะ ยามากิชิ นานามิ มิซากิ Aiga Mizuki โปรเจกต์พิเศษนะครับ เนื่องจากโอกาสครบรอบ 15 ปีของค่ายพรีเมียม เป็นการนำเอานางเอกสาวสวยนะครับมารวมตัวกันจากค่ายต่างๆ รวม 3 ค่ายด้วยกันนำทีมโดยเจ้าภาพอย่างไอกะ ยามากิชิ แห่งค่ายพรีเมียม ตามมาด้วยสาวนานามิ มิซากิจากไอเดียพ็อกเก็ต และสาวมิซากิไอกะจากค่ายมูดี้กับงานเซ็กแบบฮาเร็ม ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของหนังแนวพรีเมียม VIP ที่นำสาวๆค่ายต่างๆ มารวมตัวกัน โดยครั้งล่าสุดที่ทำนั้นก็คือปี 2009 โดยตัวหนังนะครับจะแบ่งเป็น part ย่อยๆ แบ่งเป็น 2 คนรุมพระเอก 1 คน เมื่อครบแล้วก็จะจัดกันเต็มรูปแบบ 3 รุม 1 ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ 15 ปีของค่ายพรีเมียม เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ผลงานรหัสที่ 4 IPX 666 จากค่าย Idea Pocket รถไฟหมดตั้มสดเพื่อนสาว กับไอสวะมินามิ กับซีรีส์ชายหนุ่มพลาดรถไฟขบวนสุดท้าย จนต้องมาขออาศัยพักกับเพื่อนร่วมงาน เขาล่ำลาแฟนสาวมาทำงานตามปกติ แต่ถ้าว่างานเข้า เขาต้องทำโอทียาวจนดึกดื่น ซึ่งก็มีมินามิเพื่อนร่วมงานช่วยกันทำ2คน หลังจากเคลียร์งานเสร็จ เขาก็ออกจากบริษัทพร้อมกับน้องมินามิจัง แต่งานก็ได้เข้าอีกรอบ เพราะมันดึกมากจนพลาดรถไฟขบวนสุดท้ายซะแล้ว คืนนี้เขากลับไม่ได้ หรือจะไปนอนที่โรงแรมดี สุดท้ายมินามิก็ได้เสนอว่าให้มาพักที่บ้านของเธอ เขาเลยตามไปโดยไม่ได้คิดอะไรมากมาย นอกจากความใจดีของเพื่อนร่วมงาน แต่เมื่อเข้ามาในบ้าน มินามินั้นใส่เสื้อผ้าหลวมๆสบายๆ แถมยัง no bra no pants จนเขาตกใจ โดยเธอก็เริ่มชวนดื่มเบียร์พูดคุยกันไป แถมยังโชว์หวอจนพี่แท่งทองของชายหนุ่มต้องแข็งตัว และมินามินั้นก็เริ่มเข้าใกล้มันนัวจนเขาไม่อาจต้านทานได้ เล่นตามเกมกามที่เธอมอบให้ยังเสียวซ่านถึงใจ หลังจากที่ทำกันเสร็จแล้ว แฟนสาวของเขาก็วิดีโอคอลมาหา เขาก็รับสายพูดคุยตามปกติ แต่แล้วมินามิก็เข้ามาจัดการบวบให้ แถมยังขย่มให้อย่างเร้าใจ จนเขาแทบทนไม่ไหว จากนั้นเธอก็ไปล้างหน้าจนเผยหน้าสดให้เขาเห็น โดยช่วงแรกนะครับเขาอาจจะยังไม่ค่อยเต็มใจในการมีอะไรกับมินามิสักเท่าไหร่ แต่พอเห็นหน้าสดสวยใสนะครับ เขาก็ไม่อาจต้านเสน่ห์ของเธอได้อีกต่อไป โดยในคืนนั้นก็เป็นเขาเองที่รุกเข้าใส่มินามิ ยามตื่นในช่วงเช้านะครับก็จัดกระส่งท้ายอย่างเร้าใจกันอีกรอบ ฟินกันไปในที่สุดครับ รหัสสุดท้ายรหัสที่ 5 IPX 658 จากค่าย Idea Pocket ซ้ำกับเจ้านายรุ่นลุงในทริปออนเซ็นของคาเอเดะคาเรนกับบทบาทของพนักงานหน้าใหม่ โดยเธอนะครับแอบเล็งหัวหน้างานเอาไว้ แล้วรอรุกเข้าใส่ในตอนกลางคืน ในการเดินทางเจรจาธุรกิจนะครับ โดยน้องคาเรนนะครับคอย take care เจ้านายอย่างเต็มที่ดูภายนอกคล้ายกับเป็นลูกน้องที่แสนดี แต่ที่แท้จริงแล้วนะครับน้องคาเรนแอบชอบหัวหน้าคนนี้อยู่ในใจ หลังคุยงานกันเสร็จนะครับทีมก็มาค้างคืนกันที่โรงแรมบ่อน้ำร้อน และน้องคาเรนจังนะครับก็ชวนเจ้านายดื่มกัน2ต่อ2และเริ่มหว่านเสน่ห์ใส่เขา และแม้เจ้านายจะเมานะครับแต่เขาก็แต่งงานแล้วเลยพยายามบ่ายเบี่ยง แต่น้องคาเรนจังนะครับก็เริ่มลุกหนักเข้า จากนั้นก็เริ่มนัวเนียคลอเคลียเล้าโรมจนหัวหน้าทนไม่ไหว โดยน้องคาเรนจังนะครับก็จัดการสอดใส่แล้วโยกปลดไปจนเขาเสร็จในที่สุดครับ และเช้าวันถัดไปนะครับคาเรนจังจัดให้แบบปิดตาพาเสียว โดยคาเรนจังนะครับก็เล้าโลมจนหัวหน้าต้องทนไม่ไหว ต้องมารุกรับกับคาเรนจังอย่างถึงใจ และเสร็จกันไปเป็นการส่งท้าย และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบคลิปโดนๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน และอย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ HOTHUB Channel ช่องที่จะทำให้คุณกระชุ่มกระชวยโดยสาระกระจายที่เรานำมาฝากกันครับ